เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาว Jitwara Ratanakeaw ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนเมืองทิวาส ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ขอนำเสนอบริบทของโรงเรียนพอสังเขปดังนี้ค่ะ โรงเรียนเมืองทิวาสตั้งอยู่ในตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต1เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 778 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 45 คน ในปีการศึกษา 2567 ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 ห้อง 2 มีนักเรียนในความรับผิดชอบทั้งหมด 31 คน ข้าพเจ้าขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การเชื่อมโยงจำนวนตัวเลข 1 ถึง 10 เพื่อพัฒนาความพร้อมด้านคณิตศาสตร์สำหรับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ดังนี้ จากประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่2/2 จากการสังเกตพบว่านักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2 มีปัญหาในการเชื่อมโยงค่าของจำนวนตัวเลข ไม่สามารถรู้ค่าของจำนวนตัวเลข สังเกตได้จากการที่ครูให้นักเรียนนับสิ่งของในห้องเรียน นับของเล่น แทนค่าจำนวนด้วยตัวเลขไม่ได้ ครูผู้สอนจึงแก้ปัญหา โดยพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ จึงได้จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบ Active Learning เป็นการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำกระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น ดังนั้นครูผู้สอนจึงพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2 โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง ใช้ทักษะการฟัง การพูด เป็นการเชื่อมโยงที่นำไปสู่การเตรียมความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ เพราะถ้านักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ปฏิบัติบ่อยๆ นักเรียนจะเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเองทำให้สามารถจดจำในสิ่งที่เรียนได้ดี จึงจำเป็นต้องออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และสร้างสื่อการสอน รวมทั้งแบบฝึกเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์ โดยการออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สร้างสื่อการสอน รวมทั้งออกแบบแบบฝึกเสริมทักษะพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2ให้สอดคล้องกันจากที่กล่าวมานะคะ ดิฉันจึงได้ออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การเชื่อมโยงจำนวนตัวเลข 1-10 โดยใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยสนุกกับตัวเลข เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2ซึ่งมีสื่อการสอนดังนี้ค่ะ 1. สื่อบัตรภาพตัวเลข 1-10 2. สื่อชุดนับไข่ใส่ตะกร้า 3. แบบฝึกเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์ และจากการเข้าร่วมกิจกรรม PLC จากกลุ่มผู้สอนระดับปฐมวัย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพูดคุยเกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียน จึงได้จัดตั้งกลุ่ม PLC การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน จึงได้ข้อสรุปว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ผ่านกระบวนการคิด การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จึงตอบโจทย์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ซึ่งที่ผ่านมาครูระดับปฐมวัยจะใช้รูปแบบนี้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้ว มากบ้างน้อยบ้าง อยู่ที่เทคนิคการสอนของแต่ละท่านสำหรับข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์สภาพปัญหา ศึกษาวิเคราะห์ เนื้อหาสาระจัดจุดประสงค์การเรียนรู้ แล้วจัดทำเป็นตารางวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ เขียนแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรม และประสบการณ์มาเป็นขั้นตอนในการจัดกิจกรรม ซึ่งได้มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่2/2การจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ของผู้เรียนปฐมวัย ข้าพเจ้าคำนึงถึงหลักพัฒนาการของผู้เรียนปฐมวัย การเจริญเติบโตและพัฒนาการของผู้เรียนจะเป็นไปตามลำดับขั้น ไม่เร่งผู้เรียนให้ทำกิจกรรมมากเกินไป คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างวุฒิภาวะ ความพร้อมของแต่ละบุคคล จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมและปลอดภัย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง จัดประสบการณ์ให้หลากหลาย เพื่อสนองต่อความต้องการ และการเรียนรู้ที่แตกต่างกันของผู้เรียน ในการพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่2/2โดยเลือกหน่วยสนุกกับตัวเลข โดยมีขั้นตอนการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นนำให้นักเรียนและครูร่วมกันร้องเพลงนับเลข พร้อมทำท่าทางประกอบเพลง เพื่อกระตุ้นเร้าความสนใจของนักเรียน และเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีในชั้นเรียน ขั้นที่ 2 ขั้นรับรู้สาระสำหรับขั้นนี้จะใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ โดยใช้สื่อบัตรตัวเลข พร้อมทั้งให้นักเรียนนับนิ้วให้เท่ากับจำนวนบัตรตัวเลข เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ค่าจำนวนตัวเลข 1 ถึง 10 โดยใช้สื่อนิ้วของนักเรียนที่เป็นสื่อที่ใกล้ตัวนักเรียน ขั้นที่ 3 ขั้นบูรณาการ ขั้นตอนนี้จะใช้เป็นชุดกิจกรรมสื่อนับไข่ใส่ตะกร้า โดยใช้บัตรตัวเลข แล้วให้นักเรียนหยิบตะกร้าตัวเลขที่มีตัวเลขเหมือนกับบัตรภาพ แล้วนับไข่ตามจำนวนตัวเลขในบัตรภาพ โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้ช่วยกันตัดสินใจในการทำกิจกรรม ขั้นที่ 4 ขั้นวัดผลประเมินผล เป็นขั้นตอนหลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่ม การนับไข่ใส่ตะกร้า กิจกรรมในขั้นตอนนี้ นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกเสริมทักษะความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ ที่คุณครูได้เตรียมมา ขั้นที่ 5 ขั้นสรุป เป็นขั้นการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนมาในเรื่องการเชื่อมโยงจำนวนตัวเลข1ถึง10 เพื่อให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปพัฒนาต่อยอดได้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การเชื่อมโยงจำนวนตัวเลข1ถึง10 โดยใช้ชุดกิจกรรม นับไข่ใส่ตะกร้า เพื่อพัฒนาความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2ได้สร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียน นักเรียนไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ เพราะนักเรียนเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เป็นไปตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง มีแบบฝึกเสริมทักษะความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ที่เหมาะสมกับวัยทำให้บรรลุจุดประสงค์ที่ตั้งไว้สำหรับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้การเชื่อมโยงจำนวนตัวเลข1ถึง10 โดยใช้ชุดกิจกรรมนับไข่ใส่ตะกร้า เพื่อพัฒนาทักษะความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่2/2สำเร็จได้ด้วยดี เพราะได้รับการช่วยเหลือจากการจัดตั้งกลุ่ม PLC การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน และในการจัดทำคลิปการสอน และคลิปแรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความอนุเคราะห์ และได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูโรงเรียนเมืองที่วาด รวมทั้งนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่2/2ทุกคน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ